เคยเจอผู้ชายแนวเบต้าไหมนะครับ พวกบ้างานแบบสุดๆ ไม่ค่อยมีเวลาให้แชทหนักขวามาทางเรานะครับ รักแม่อยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเส้นตรงพื้นๆเบเบแต่หล่อว่ะ มันคนดีด้วยไม่เจ้าชู้ด้วยเว้ยทำยังไงดีจีบสาวก็ไม่เป็นอะไรแบบนี้ introvert ขนาดหนักก็มี ถ้าคุณเจอแบบนี้นะ ผู้ชายดีๆไงที่คุณอยากได้ อันนี้แหละผู้ชายดีๆไอ้พวกแบบเจ้าชู้กรุ้มกริ่มซื้อดอกไม้มาให้ตลอดเวลาพูดจาหวานเยิ้มจนเรามีความสุขตัวลอยเนี่ยพวกนั้นนะครับฝึกมาเยอะมีแนวโน้มจะเป็นเสือสูง ดังนั้นผู้ชายดีๆจริงๆแล้วมันจะออกแนวนี้นะฮะเขาจีบผู้หญิงไม่เป็น และโลกของเขาไม่ได้มีเรื่องนี้อยู่ในหัวแบบทั้งวี่ทั้งวันเขาก็ไปทำงานทำการ อาจจะจัดความรักไว้เป็นอันดับ สอง และอันดับ สาม ใน priority ในชีวิตด้วย คุณต้องเป็นคน lead เขาให้เข้ามาสู่ความสัมพันธ์ ผู้ชายแบบนี้เขาไม่ lead นะ อาจจะทำงานเก่งพูดเก่งคนตามโอ้ยขึ้นเวทีคนปรบมือคุณนี่ไงมันเก่ง แต่ในความรักไม่เป็นเลยพวกนี้นะครับ Club Gig เรามีตำราพวกนี้อยู่นะครับเขาจะป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตคุณเฉยๆแต่เขาจะไม่ออกหมัดไม่รุกไม่ฮุกไม่อะไรทั้งนั้น คุณต้องเป็นคนเข้าไปแล้วก็ไปดีไซน์ไปดึงเขาเข้ามาในชีวิตคุณเองตำรานี้ชื่อว่า Beta Male ลองไปดูซะ หรือดูคอร์ส New You ก็ได้มันแถมฟรีอยู่แล้วนะครับสำเร็จมาแล้วไม่รู้กี่พันคนลองดูครับ